มาแล้วจ้า PJY Gamer เสนอตอน patch ใหม่คิวเลน skill 1ทีเดียวตาย ให้เสียงภาษาไทยโดย ลำโพง เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PJY Gamer นะครับผม วันนี้อยู่ในเกม ROV เช่นเคยนะกับฮีโร่ที่มีชื่อว่าคิวเลนคนนี้นั่นเองนะฮะผมสำหรับ patch นี้ได้รับ buff skill 1มาโคตรแรงนะฮะแถมยังปรับการฟัน creep นะฮะจาก critical สูงสุด 1,500 เป็น 2,000 damage ครับ skill 1เนี่ยฟัน 3 ทีชึบ จาก 4,500 กลายเป็น 6,000 เลยนะฮะจังหวะนี้เสียบตูดไปครับดวงจ้าเรียบร้อยครับ first blood นะฮะ มายังไงครับ ยังไงครับ ยังไงครับตัวแท้งเหรอครับเรียบร้อยฮะเรียบร้อยครับเพื่อนเอาไปหมดเลย ไม่เป็นไรฮะตัวนี้ต้องเป็นของเราฮะจังหวะนี้ฮะอาเลเตอร์เรียบร้อยได้มาครับดวงหนีเข้าป้อมมาแล้วจังหวะนี้ก็มาดิครับสลิมเอาเปล่า เอ้ยตรงนี้นี่สลิมมาแน่นอนนั่นไงผมว่าแล้วพันนิดละครับไปแล้วครับ จังหวะนี้เปิดมาเวล4ฮะโอ้โห ไฟแรกฮะดูเดือดจัดๆครับนี่ สำหรับเซต item ของคิวเลนนะครับผมจะเลือกใช้เป็นรองเท้า Hermes Select เสมอนะฮะเพราะว่า damage ของคิวเลนนะครับจะทำได้เยอะก็ต่อเมื่อเราไปที่ตูดของศัตรูได้ไวฮะ ยิ่งเราไปที่ตูดของศัตรูได้ไวเท่าไหน damage เราจะยิ่งเยอะเท่านั้นนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยต้นเกม <laughs> ผมมาใช้เป็น Hermes Select เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเข้าสู่กลางเกมหรือท้ายเกมรู้สึกว่าเอ้ย stun ฝั่งตรงข้าม CC ฝั่งตรงข้ามมันเยอะเกินไปนะครับผมก็อาจจะว่าแบบว่าเปลี่ยนเป็นรองเท้าฟ้าอะไรอย่างนี้นะครับประมาณนี้แต่ต้นเกมผมแนะนำเลย Hermes Select ไปที่บั้นท้ายของศัตรูให้ไวที่สุดนะครับแล้วกด skill 1ซะโคตรแรง patch นี้บอกได้เลยว่าทีเดียวถึงกับตายได้เลยทีเดียวนะครับถ้าเกิดว่าเราแบบว่า skill 1ใส่ แผ่นหลังของ carry หรือ mage อะไรประมาณนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราไป skill 1ใส่แท้งก็อาจจะไม่เข้านะฮะ แต่บอกได้เลยว่า carry กับ mage ชุดเดียวตายครับ เพราะว่าผมโดนมาแล้ว <laughs> วันนี้ตอนบ่ายผม stream นะครับเล่นกับลูกเพจนะ เล่นก็แบบ ชิวๆมาโดยตลอดนะจนมาเจอเกมคิวเลนเกมหนึ่งโคตรแรงนะครับผมเลยมาทำคลิปซะเลยนะฮะจับผมเฉยจับผมอย่างนั้นเหรอนี่นะเรียบร้อย อุ้ยเกมนี้ ดูท่าทางเพื่อนร่วมทีมเราจะโหดมากฮะทุกตำแหน่งเลยทีเดียวฮะอย่างเฟี้ยวฮะ เฮ้ยสวยเพื่อนสวยนิกสวยเรียบร้อย สำหรับนิกก็ไม่ต้องบอกนะครับคนนี้โรมมิ่งโนหนึ่งอยู่แล้วนะฮะ จังหวะนี้ไปฟาร์มก่อนครับ ยามศึกเรารบยามสงเราฟาร์ม นะฮะ แต่ว่าคนอื่นนี่ไม่รู้นะฮะสุ่มมานะครับ กด rank มาจังหวะนี้ บอกเลยว่าคิวเลนนี่เป็นฮีโร่ที่ใช้ solo rank ได้นะฮะ เฟี้ยวฟ้าวเลยทีเดียวครับ จังหวะนี้เราฟาร์มซีกซ้ายเสร็จแล้วครับ นี่หินตรงนี้สามารถใช้ skill 2โดดผ่านได้นะครับแต่ว่าต้องอยู่ตรงกลางๆนะฮะอย่าอยู่บนเกินไปอย่าอยู่ล่างเกินไปนะครับอยู่ตรงกลางๆแล้วก็จะกระโดดได้นะฮะถ้าเกิดว่าเบ้บนเบ้ล่างเนี่ยรับรองเลยว่าติดขื่อฮะโดดไม่เข้า <laughs> มันต้องเล็งดีๆนะครับ
It is my duty as the executioner.
ตรงนี้นี่สามารถแบบว่าช่วยล่นระยะการที่เราแบบว่าต้องเดินอ้อมนะครับ เดี๋ยวนะจังหวะนี้ด้านขวาเขาจะเล่นลิกเตอร์กันยังงั้นเหรอลิกเตอร์มันมีอมตะนะครับมันโกงเฮ้ยน่าจะแบนมันทิ้งไปเลยนะฮะเดี๋ยวนะ
I am here to end your broken dream.
กลาง มี อุ๊ยต รงนี้แหละเพื่อนจัดไปครับ ปื๊บเรียบร้อยแตกหนึ่งไปไหนจ้า วางสกอตเทปไว้อย่างงั้นเหรอเฮ้ยฉันเอาตัวนี้ก็ได้มันไส้เหลือเกินไอตัวโกงเฮ้ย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 เพื่อนมันมาเยอะเกินถอยเพื่อนถอยทับโอ้โหมาเป็นล้านตัวเลยอุ้ยตีมี่ นิกโอ้ โหมันลุมสกรรมเพื่อนผมแบบนี้ผมไม่ยอมว่ะอุ้ยโอ้โหอารามสตันสวยเกินโอ้โหไม่ไหวตาย ไปลุยกันต่อคุณผู้ชมฮะ ไม่เป็นไรฮะมาด้วยกันแล้วก็ต้องตายด้วยกัน เฮ้ย แต่ฉันจะกลับไปล้างแค้น แค้นอะไรวะเราฆ่ามันไปตั้งเยอะนะฮะให้เขาฆ่าเราบ้าง <laughs> โอเคครับยามศึกเรารบยามต้องเราฟาร์มไปก่อนนะจังหวะนี้ นะครับ โอเค ไปจืบมา นี่ครับเล็งให้ดีครับตรงกลางนี่นะตรงกลางนะครับถ้าเกิดว่าเบ้บนเบ้ล่างไม่ผ่านนะฮะติดขื่อแน่นอนนะครับจังหวะนี้พยายามฟันตูด creep ครับฟันตูด creep นี้ จะได้ฟาร์มไวๆ ช่า โอเค ไอการที่เขาปรับให้เราฟันตูด creep ได้แรงขึ้นเนี่ยต้นเกมเนี่ยไม่ค่อยเห็นผลนะครับแต่ว่าจะไปเห็นผลกับ objective ใหญ่นะครับอย่างเช่นมังกร Dark Slayer นะฮะ ทำให้เราเก็บ objective ได้ไวชึบเรียบร้อย เฮ้ยยัง ต้องโดนแล้วล่ะต้องไหลแล้วล่ะไหลแล้วล่ะจังหวะนี้มีโดดหรือเปล่าจะน้องสาวน้องสาวน้องชายไม่รู้น้องกระต่ายแล้วกันนี่นะแท้งเหรอแท้งอยู่คนเดียวเราไม่กลัวกัดมาเลยอ่ะพี่ไม่เป็นไรน้องพี่ไม่เป็นไรquad kill เราเทพไปเลยเฮ้ยอ้าวไม่พี่เก็บ mega เดี๋ยวนี้ ตัวนี้มันมีอมตะอุ้ยมันทั้งอึดทั้งแรงไอ้บ้าเอ้ยโอ้โหมีอมตะอีกแล้วดูมันมีโดนหลบเราอีก
เอานี้ก่อนเอานี้ก่อน ล่างล่างจะได้อะไรครับจังหวะนี้ฮะ
นี่เรียบร้อย mega kill บอกเลยว่าคิวเลนมันสุดจริงๆ patch นี้อุ๊ย จับตีมี่เพื่อนผมอย่างงั้นเหรอ ทนไว้ต้องตีมี่ถอยไปเอ้าเดี๋ยวเขาปักวอร์ด <laughs> ปักวอร์ดเห็นเราหมดเลย ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่เราสามารถแบบซุ่มอยู่ตรงหญ้านั้นนะแล้วก็รอคนมาฟาร์มแล้วเราก็ออกมาฆ่าได้นะแต่ว่า patch นี้มีวอร์ดปักแล้วนะครับเพราะงั้นเราก็ต้องออกจากป่าเขาก่อน นะ
It is my duty as the executioner.
เขาไล่แล้วก็ต้องไปฮะไปละ ฟาร์มต่อก็ได้วะ ฟาร์มต่อก็ได้ครับจังหวะนี้ ด้านขวามีลิกเตอร์ โอเค ตอนนี้เราเริ่มแรงแล้วนะ เริ่มแรงแล้วนะครับโอเคสวัสดีเจ้าโมเลนเจ้าจะไปไหนอย่างงั้นเหรอ ฉันไปด้วยคนสิเฮ้ยเจอกระต่ายตรงนี้มีวอร์ดไม่สนใจวอร์ดละครับบุกโอ้โหดูมันหนีดิคนกระต่ายมันหนีไปด้านซ้ายมันรู้มาก อ่ะ
My only weapon against violence
นะฮะ จังหวะนี้วิ่งผ่านอารัมก่อนครับอารัมกัดไปแล้วอารัมกัดไปแล้วเรียบร้อยอารัมไปไหนจ้าไปไหนจ้า ด้วงโอ้โหเดี๋ยวติดสกอตเทป <laughs> ไหนคนไหนแปะสกอตเทป ตายให้หมดเรียบร้อย รอบนี้ฉันได้กี่ kill เนี่ย แบ่งให้เอมิลี่ไป1 kill ใครอีก ของเรา3 kill หลอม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  อุ้ยจังหวะนี้เราคีหลังคีปนะครับได้ที่ 2,000 แล้วนะครับโอ้โห เราจะฟาร์มไวขึ้นมากๆครับในช่วงกลางเกม late game ฮะจังหวะนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหขี้แรงจัดๆสวยงามสวยงาม ผมนี่ยังชอบเลยอ๋อ โอ้โหจังหวะนี้ฮะในเมื่อเราฟาร์มไวนะครับเราก็จะไปออกล่านะครับ ในเวลาออกล่าแล้วสินะเรามาแล้วจ้า เฮ้ย ไม่กลัว ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นหรอกเฮ้ยมาดิจับไม่ทันจับไม่ทันอาเลเตอร์ก็ยังจับไม่ทันนะจังหวะนี้เมื่อกี้เขาง้างอยู่นะเขาง้างมืออยู่ไม่รู้ว่าง้างมือจับหรือง้างมือสกอตเทปนะครับแต่บอกเลยว่าต้องจับทันทีนะ ถ้าเกิดว่าโดนคิวเลนเข้าตูดนะ <laughs> ต้องจับทันทีเลยนะครับปล่อยไว้ไม่ได้นะโคตรแรงนะ patch นี้ นะฮะโอ้สกอยเดสเน่ จังหวะนี้ครับ ฟาร์มไป เพื่อเราตีบ้านใกล้หมดแล้วฮะ เดี๋ยว test มังกรสักหน่อยดีกว่า โอ้โห 2,000 damage 2,000 เมื่อก่อนได้ 1,500 เมื่อก่อน 1,500 ตอนนี้ 2,000 แล้วสวยงาม
That we create for them.
อะไรนะส ลิม อะไรป่าย่างไก่อะไรหิวเหรอ เฮ้ยไก่ย่างว่ะ เฮ้ยขอกินไก่ย่างมั้งดิเฮ้ยอุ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 ้ยอเลเตอร์อุ้ยอุ้ยนี่แหละครับนี่แหละครับนี่แหละครับไม่มี ulti แล้วสิ ไม่มี ulti ก็ต้องโดนแบบนี้อุ้ยตัวนี้ไม่รู้ว่ามี ulti หรือเปล่านะ เฮ้ยทำไมตัวจับฝั่งนู้นมันเยอะจังเลยวะมีทั้งอารัมมีทั้งอเลเตอร์นะเฮ้ยกระต่าย กระต่ายน้อยเอือ โอ้ยอยากกินไก่ย่างซะหน่อย ถ้าได้เนื้อกระต่ายไปอุ้ยโอ้โห ทุกคนดูโอ้โห ชุดเดียวฮะขนาดอารัมยังเกือบตายอะจังหวะนี้ แล้ว carry กับ mage จะไปเหลืออะไรครับโอ้โห เฮ้ยลุงมอเลน น่าจะจบเลยเหรอเพื่อนถอยมาก่อนได้ไหม รอเพื่อนเราก่อน เราจะได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาโอ้ ทำไมเอมิลี่เลือดเหลือเท่านั้นโอเคถ้านายบวกฉันก็จะบวกด้วยเอ้าเดี๋ยว ผิดพลาดทางเทคนิคมาให้เอ้ยโอ้โหสวยงามมากตีมี่นายชุบฉันทันฉันจะต้องฉัน เอา ทำไมกูโง่ขนาดนี้วะ ฮะ ทั้งเกมเล่นอย่างหล่อตายอย่างโง่อีกแล้วตอนจบ Victory และก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัย ขอบคุณ MVP ซึ่งได้แก่คิวเลนคนนี้นั่นเองนะครับผม damage 46% อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วไปดูไฮไลท์ท้ายคลิปกันครับ